ตอนนี้ผมกำลังจะขึ้นไปพระตำหนักดอยตุง ช่วงปีใหม่ พระตำหนักดอยตุง นี่คือบรรยากาศ บริเวณ ลานจอดรถ ขึ้นรถรับส่งฟรี
เอาพี่เชษถ่ายคลิปให้
เดินตลาด พระตำหนักดอยตุง
อ๋ออันนี้มาเขาปรุงเอาเหรอ จะปรุงเหรอลูก
เดินดูของกิน ที่ตลาด ดอยตุง
แล้วมีนั่นอันนี้บ่ได้กินโดนแล้ว
อันนี้บัวหิมะ
ตอนมาซื้อ
บัวหิมะ
ตอนมาซื้อนั่นอันนี้กินเลยก็บ่เคย เดี๋ยวกันผม
งาขี้ม่อน กระเจี๊ยบแห้ง โกโก้ กระชายดำ สตรอเบอรี่เอ้ย มีสต
ป้าพี่เชษ
รอเบอรี่
มันจะค่ำไหม
เดี๋ยวตอนลงค่อยซื้อก็ได้ ตอนลงมาก่อน
มันจะค่ำขึ้นไปก่อนนะมันจะเพราะว่ามันอันนี้ตอนนี้เดี๋ยวเท่าไหร่เดี๋ยว 4 โมงกว่ามันจะ5 โมงแล้วนะพี่เชษ
บรรยากาศที่ตลาด ดอยตุง
เอาไปลงเฟซบุ๊กก่อนนะเลย
นี่งานสีสันดอยตุง ช่วงปีใหม่ เดินดูสินค้า
ที่บ้านมีปอม ไปเข้าอะไรเหรอพี่เชษ
ดอก สต็อป มะเขือการ์ตูน ดอกไม้สวยๆ ดอกรักเร่ อันนี้มะเขือการ์ตูน ทางขึ้นพระตำหนักดอยตุง ร่มสีสันสวยดี บรรยากาศที่ พระตำหนักดอยตุง พอดีเขามีงาน สีสันดอยตุง อันนี้เป็นตลาดชนเผ่า ของกิน กาแฟ โอ้โห สวนดอกไม้แม่ฟ้าหลวง
เครียดอันนี้ข้าวไร่ดอย
อันนี้สวนแม่ฟ้าหลวง สวนดอกไม้